อ่ะขอกราบสวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนครับแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปังไปสุขุสุคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ้เอี้ยง Channel หลักอะคนล่าฝันเนาะพี่น้องเนี่ย นำพาแฟนคลับแฟนช่องมากราบคารวะครับพี่น้อง เอฟ ซี ปู่กองฟ้า ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะย่อมเปิดโตแล้วครับใกล้สิออกพรรษาเลยสันแล้วว่า ก็เลยสิเปิดโต เอาง่ายๆว่าแต่ก่อนนะบอกพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ จนอยู่บ่ได้ เจ้ามือได้ยินซื้อว่าหรือว่าเอาเลขว่าแต่นี่ ขอโทษอ่านฝ้าไปทานะครับพี่น้อง เอฟ ซี เจ้ามือยานบ่ยอมรับจักเจ้าเลย เอาง่ายๆว่าสถิติก็สิบกว่างวดผ่านไปครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจนเป็นได้ปิดตำนานแหละครับจนได้เศร้า แล้วก็มื้อนี้มาค้นคว้าคนเจอ ก็เลยสิมากราบคารวะขอโอกาสครูบาอาจารย์เพิ่นเอาแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปู่กองฟ้าครับพี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี เก่าๆรุ่นเก่าๆสิหูจัก กิตติศัพท์เป็นดี เจ้ามือนี่จนถ้าว่าเอซีนี่ย่านทันทีแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางงวดนี้เสือกมาตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบอ จะเข้าไปกราบคารวะหลวงปู่เพิ่น ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานน้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องเพิ่นถมดินตัวพี่น้องเพิ่นกำลังสิสร้างกัน ศาลาบ่หรือจังใดซั่นเด้อนี่ ดินกระทมไปแล้วนะพี่น้อง เพิ่นสิสร้างศาลาบ่หรือจังใดคือมาอยู่ในป่าในเลือกคักแท้ซั่นเด้ จังได๋สิไปยากมันมายากอีหลีเด้อพี่น้องทางเลยปะโถ ขนาดว่าเอารถสูงๆมา แหะดินขากๆเลยพี่น้อง พายุเขาฝนตก ทางกับบดีเพราะทาง ปู่ก็มาอยู่เล็บมาเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ครับกราบคารวะครูบาอาจารย์ครับหลวงปู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ
ครับผม
สาธุครับสาธุครับ
เอ่อนมัสการครับหลวงปู่ครับ
เจริญพร
อืม วันนี้ก็มา
เป็นจังได๋ที่มันอยู่กวางอยู่ไกลจากปู่
เอ่อตามแนวทางของปู่เช่นเคย
อืม มันก็ตาม
อยู่ในป่าในดงครับจ้ะ
เฮ็ดจังไดมันเฮามันเป็นผู้บุกเบิกเนาะก็ต้องเป็นจังซี่ล่ะ
อืมมาบุกเบิกอยู่นี่ติปู
บุกเบิกว่าเฮาก็อยากคิดว่าอยาก
อืม
เอามาสร้างบารมีนี่ลองเบิ่งมันสิเป็นจังได
ครับ
ศาลาก็บ่มีแต่ว่าสิเฮ็ดศาลา
ครับ
ทม
อานาแรกนี่ว่าสิบวชชีพราหมณ์ในความหมายเฮาน่ะ
ทมทมทมดินไว้นะบ่ปู่
แม่นล่ะ
โอ้
มันก็เลยว่าท่านได้พร้อมบันไดก็ว่าสิ อย่างนั้นก็สิเสาเต็นเพิ่นมาจังก่อน
ครับ
อันหันมันบ่ทันพร้อมเขาใส่เต็นเพิ่นมา เลาะเหรียญท่านว่านี่ล่ะจักสิแม่นปลายเดือนหรือต้นเดือน
ออกภาษานี่มันบ่ปู่
ออกพรรษาพรรษาแล้วพุ่นน่ะ
ภาษาแล้วมีงานใหญ่ที่สุด
อืมเห็นว่าสิ
บวชชีพราหมณ์
บวชชีพราหมณ์ลองเบิ่งทดืสอบจิตนำ
อ ม
ครับ
อ่า
ตอนนั้นสิเป็นไปจังได
อ่า
ว่าสิช่วยเหลือญาติโยมได้ส่ำใด
อืม
นี่ในหลักการมันเถาะ
แสดงว่าสิเปิดเต็มสูบแล้ว
ยูทู
คิดว่าก็ต้องหูจักกับหูจักว่าหั่นล่ะ ว่าสิซอยเหลือมนุษย์ได้แบบใด
โอ้
อืม
ครับ
ซอยทั้งโลกและทั้งธรรมล่ะตามเฮาไปอยู่ไสมาก็ได้เนาะ
อ่า
ครับ
อ่าก็แล้วแต่บุญวาสนาคนมันบ่เท่ากันอยู่แล้ว
อืม
อ่า
คุณผู้ใดหลาย
อืม
มาความสั่งความบุญน้ำเพิ่นพี่น้อง
อ่าอ่าอ่า
อืม
เพิ่นเปิดตัวแล้ว
อ๋อ
อยู่ในป่านี่โหแต่ว่าทางมายากขนาดเลยถ้าเป็นลักษณะนั้นนี่
อยู่กลางดงพี่น้องเนาะ
อืม อืม
ว่างหันก็บอกลูกศิษย์ลูกหา
ก็ถ้ามาเส้นเทิงก็ใครอยากน้อยหอก
ครับ
อ่าห้าสาม
เส้นเทิงอะไรนี่เส้นเส้นไปแฝงสีนี่ก็ได้อยู่
ครับ
ง่ายอยู่
อืม
อืม
สิว่าบ่ นี่มันเขาเจ้าเกตมักง่ายโพด
อืมครับ
อืม
ไปเกตถมคลองมันก็น้ำมาล้นติบเลยเนาะ
อืม
ถ้าแม่นเปิดตัวมาดังๆมานี่สิบ่ได้ปวดท้อลูกหล่างเขาเอ้ยคนกรีดเขาบนบ่
อืม
ก็
เนี่ยบ่นอนเด้เนาะ
ก็แล้วแต่บุญบารมีอันนั้นเนาะ
ครับ
โค้งสุดท้ายยังบอกลูกศิษย์ห้าสามตัวเก้าว่าปูสี่ห้าสามตัวเก้าวะ
อ่ะตกเก้าหันแล้วรถ
โอ
ห้าสามหกสาม
้
นะ
จับใส่กันเนาะหกห้าสามเนาะ
อ่า โอ้ บอกว่าเน้นเน้นนักนักๆเลยว่าสั่นพี่น้อง
อืม
เนาะ
แม่น
ผู้ใดโทรมามันนึ่งถึงเถือกมาที่ผ่านมา
สายใหม่เลย
อืม
เพิ่นฮู้ว่าปู่มาอยู่นี่แล้ว
อืม
โทษนำกับสันนั่นเลยบัดนี้
วันนี้ก็ฝันอยู่แต่บ้านในบ้านเน้นดอก
ว่าความฝันให้ฟังในอยไหมปู
เออครับ ถ้าฝันว่าที่แรก เอ้ากูเฮ็ดจังซี่เขาสิบอกว่ากูอวดอุตริว่าว่าซั่นในฝันดินี่
ครับ
บ่บ่แม่นนักบ่ได้อวดหรอกว่าซั่นเพราะมันตัวลอยขึ้นเองว่าซั่น
ครับ
ตัวลอย
โอ้โอ้เด็กฝัน
อ่าลอยฝัน
เด็กนิมิต
ฟันว่าเจ้าของร้อยคือเองบ่ปู่
ฝันว่าตัวเออตัวมันลอยไปเอง
โอ
อืม้
ได้ฝันนั่งอยู่ดีร้อยขึ้น
เออ เออลอยไปวันนี้ก็มันเป็นลักษณะเป็นงานนั่นล่ะ
อ่าอ่า
อ่าเป็นงานนี้ข้าเจ้ามันเป็นวัดผู้
ครับผม
วัดผู้หันเขาก็ว่างสิยังไล่ลงมาจาก ทำบุญนั่นแหละเข้าไปทำบุญแต่เฮาบนคนอยู่หันเฮาไปพักซื้อ
อืมครับ
อยู่สถานที่นั่นน่ะมันมีศาลปู่อยู่หันพร้อม
อืม อืม
เฮาได้เห็นต้นเงินไว้หันต้นหนึ่ง
โอ้
อ่าเขาก็เอาต้นหนึ่งลงมาจากข้างเขานั่นล่ะต้นหนึ่งจากเขาสิถวายใส่เฮาก็บ่จักดอก
อืม ครับผม
วันนี้
อืม
บังเอิญตัวเฮาลอยไปบัดนี้ลอยทางนอนนี่บอนบอนบอน
หือ
ลอยทางนอน
นอนร้อย
อ่า
นอนคือยัง
นอนเออคือจังพุทธเจ้าที่อันนั้น
อ่าอ่าอ่า
นอนนอนแข้งเลยวะครับ
บาง
เออนอนลักษณะ
นอนตะแคง
โอ้
แข้งกับว่าแข้งคักปานไหนดอก
ครับ
ร้อยขึ้นพร้อม
อืมลอยแต่ลอยบ่สูงปานไหนดิ
โอ้โห
วันนี้ก็เลยว่าโอ้คนมาเห็นสิบ่ว่าเฮาอดอดอดอุตริบ่ว่าซั่นเฮาเฮาในฝันนี่นี่
โอ้ในฝันกัน ครับผม
บ่บ่แม่นอวดหรอกว่าซั่นเพราะมันลอยเองว่าซั่นอ่า
โอ
พ้อลอยเองเราก็ประมาณสามเมตรนี่ล่ะจากหัวคนขึ้นไปนะ
อ่า
บ่สูงบัดนี้ก็ได้ ย้อนลงมาพอออกนึงได้ ไปเอาบ้าไปหับเอาหับเอาล่างเฮานอนนอนอยู่น่ะ
ครับ
โอ้บ้าไปรับบอก
เอาไปเพิ่นก็ไปนำกันเด้บัดนี้
อ่า
ไปไปซ้ำนั่นแหละซ้ำเฮาก็อยู่บาเพิ่นเพิ่นก็ย่างบาคือคือย่างนี่หังหังบ่คือย่างมันดอก
ครับ
เออแบกปูไปเลยวะเถอะ
อืม
อ้อมเขาอ้อมไปอ้อมมาเข้าประตูทั้งสอง
ครับ
อืม
ออกประตูแรกไปเข้าประตูสองมันเถอะ
โอ
อื้ม
นี่คือเป็นคันว่าพระก็เป็นนิมิตเนาะ
ครับผม
ครับ
คันบ้านเฮาก็ฝันเนาะ
อ่า
ครับผม
ครับผม
เออบ่แม่นอุคคหนิมิตดิอันนี้
อื
ครับผม
ม
เป็นเป็นนิมิตซื่อๆ
ครับ
อันไหน กะพี่น้องกะในยินได้ฟังกะพิจารณาเอาเองตาม
อืม
ครับ
ความเป็นจริงมัน
ครับก็เราไปตามความฝันเนาะปูเนาะ
นิมิตจังซั่น อืมอืม
อื
อันว่าวัดสวรรค์ก็ว่าฝัน
ม
ครับ
อืม
พระก็ว่านิมิต
ครับ
อ่า
อืม
อ่านพระพุทธพระพุทธอ่าอ่าพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าสุบินนิมิต
ครับผม
คันพุทธเจ้านั่นน่ะ
อืม เป็นไอ้ผู้ตีเป็นจังไดครับ
ยังบ่ทันตีพอออกเพราะว่าตอนนี้ยังยังต้องพิจารณาอีกเพราะว่า อ่าคอยกันกล่องอีกเทื่อนึงก่อน
ครับ
ก็อายุปูเหรอ
นะ
อายุปูเนี่ย
อ่า เท่าไหร่ปู
อายุก็เจ็ดสิบเอ็ดปี
อืม
อืมเออเพราะว่าปูลอยขึ้นเด้
อ่า
โตปูลอยขึ้น
อ่า
มันในเลขสูตรผู้ให้ไปไปมีจับคู่จักโตไปครับ
บัดเทศ เรายังบ่ได้อยู่
อืม
อืม
ว่า คิดว่า ให้มั่นใจคนนี้ก่อนก็ว่างวดหนึ่งสองงวดก็ให้มันได้สั่งโลดสินะ
ครับครับ
อืมคือเอาเป๊ะๆเลย
อ่าคัน
เอาแน่ๆแน่ๆแข็งๆเลยนะปูเนาะ
อ่า
โอ้อายุปูเจ็ดสิบเอ็ด
แม่น
พรรษาเจ็ดสิบเอ็ดเดี๋ยวก่อน
เจ็ดสิบเอ็ดปี
เจ็ดสิบเอ็ดปี
อืม
เอาผู้ชายแบกเด้
เป็นผู้ชายสองคนแบกนี่
แม่น
ผู้เดียวแบบ
ผู้เดียว
ผู้โอ้ผู้เดียวบ่
เฮา แบบผู้เดียว
อ่า
โอ้
ผู้ชายผู้เดียวเด้แบกขึ้นบาเด้
หาย
อ่า
หายเจ็ดหนึ่งเนาะ
เออเนาะ
เออ
อ่า
ผู้ชายแบกขึ้นบาเด้
เออแต่ว่าปูนี่อยู่เทิงๆเด้
อ่า
ผู้ชายอยู่ข้างล่างเอ้า
เออ หาเจ็ด
เฮ้ยว่าเป็นแม่นหรอวะสนะ
อ่าแบกขึ้น
ห้าเจ็ดน่ะแม่
เออ
ขึ้นบนนี่
เออ
แบกร้อยพร้อมนี่
เออ เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดนี่เดียว
เออ
อืม
อืม
เอาง่ายๆนี่แหละที่
เออ
เอาคือแบกกันได้ดิแบกผู้ชายหาเยอะใส่แบกปูเนาะปูก็น้ำเจ็ดอยู่แล้วเนาะ
แบกกันได้นี่เออ เออ เออ
โอ้โห
อายุก็เจ็ดสิบพอดีเลย
อ่า
เจ็ดสิบเอ็ดพอดีเลยโอ้ยก็ห้าเจ็ดหนึ่งหาหนึ่งหาเจ็ดนี่แล้วเจ็ดหนึ่งหาหนึ่งหาเจ็ด
อ่า
ตัดได้นี่
อ่า
เออห้าเจ็ดหนึ่ง
โอ
เออ
เออ้ ตัดสามตัวเลย
ปัดโทษ อ่า
โอ้ อืมเอา
ปูขึ้นมาจากไหนปูมีเข้าวะลักษณะนี่ นี่บ่ให้อยากเปิดเผย
เพราะท่านอยากเปิดเอามั่นใจคนนี้ก่อนก็ว่าเอาไปมันได้ผลโดยที่นะ
เออ
พวกพวกลูกตีตีไปนี่ใกล้เคียงบ่ปู
ไก่เคียงบ่มีในใจ
มันก็มีส่วนแน่อยู่
โอ
โอ้มีเข้าโค้งอยู่ว่าปู
้ ครับ
อ่า
โอ้โธ่แสดงว่าถูกต้องแล้วพี่น้อง
เออแสดงว่าเขาตีไกลละ
อ่าอื
บ่ไกลละก็ถึกลงไป
ม อืม
เออ
ถึกรถละ
ถือตัวแล้วที่
อืม
แบกร้อยเนาะ
แม่น ร้อยองลองลองมาเนี่ยเนาะ
บ่ได้ตกพื้นนี่ ลูกศิษย์หับอยู่เนาะ
เออ
บาหับไหม
เดี๋ยว
อืม
อยู่เทิงบาร์อยู่อ่ะ
อ่า
อืม
โธ่
โอ้ อืม
โอ้ค่าสามตัวก็ห้าเจ็ดหนึ่งเลย
แมน
เลขงามเถอะ
อ่า
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
เอา เพราะว่า ผู้ใดก็สิตีคือกันวัด
อ่าอ่าคือความนิมิตของปู่
เออ เอออืม
อ่า บ่อยากเว้าหรอกพี่น้องแต่ว่าให้พิจารณาเอา
เอออืม
อืม
ปูเพิ่นก็ว่าไก่เคียงอยู่
ใกล้เคียง
บ่ว่าไก่เคียงหรอว่าแม่นรถล่ะ
เออ เออ เออ
ฝากไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
เอ
เออ
ซะก่อนพี่น้อง
อ
เพราะว่าโค้งสุดท้ายมาหาปูเพิ่นอีกเทื่อนึง
อ่าสูตรก็บ่ได้เฮ็ดติปู่
บอกว่าเนี่ย
อืม
โอ้มีแต่นิมิต
อ่าอันนี้ไม่
โอ้โธ่
แต่ว่าปูเฮ้ยหนึ่งสองเสร็จแล้ว
บ่ ปูหนึ่งสอง
เออประตูหนึ่งเป็นประตูสอง
อื
แม่นบ่ล่ะ
ม
จากประตูหนึ่ง
เออ
อ่า
แต่ว่า
ไปเข้าประตูสอง
โค้งโค้งโค้งไปประตูสอง
แต่ว่าปูบ่เข้า
เออโค้งไปประตูสองอืมบ่
อ่า อืม
จากประตูหนึ่งโค้งไปประตูสอง
ประตูหนึ่งบ่เข้าแม่นบ่ปู
ออก
ประตูหนึ่งบ่ได้เข้า
ออกออกมาสิเขาไปสั้นนะ
เออออกจากประตูหนึ่งไปเข้าประตูสองโค้ง
โอ้ครับ
อ่า
ไป
เอาละพี่น้องออกจากประตูหนึ่ง
เออ
อ่า อ่า
รางวัลที่หนึ่งเสร็จแล้ว
เออ
อ่า
อืม คันว่าออกจากประตูหนึ่ง <laughs> เออ
คน ออกจากประตูหนึ่งแล้วพี่น้องฟังไว้ดีๆ
เอาฟังดีๆ
อื
อืม
มเอา
ในเบื้องต้นเนาะ
อ่า
ตัวนี้ไปก่อนในเบื้องต้นอืม
เอาตัวอายุปูดีเนาะ
อ่ายุคปูนี่แหละกับผู้ชายมาแบกนี่แหละ
มาแบกปูดีละไม่ลงพื้นเด้
อืม บัว
เลขนิมิตเพิ่นแม่นๆเด้พี่น้อง
อ่า
เลขนิมิตขอให้เพิ่นได้นิมิตนี่โป๊ะเลยเด้
อ่า โอ้
ปูร้อยองค์ลงลงอยู่แบกใส่บาไปบ่ให้ลงพื้นเลย
อ่า อ่า
บ่ให้ลงใส่ขี้ดินเลยนอน
อืม
อืม
ไว้
สิบ่มีชุดบนบ่เนาะ
ไว้นอน
อ่า
คำว่านอนไปแบบนี้สิบ่ได้นอนอยู่นอนกินซะบ่ล่ะ
อืม
เออ
ห้าเจ็ดหนึ่ง
อ่า
หาเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหาหนึ่ง
อื
เออ
ตัดออกมาแล้วเนาะ
แม่นอืม
ม
พี่น้อง เอฟ ซี ก็ไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเอา
อืม โอ้
แต่ว่า ออกจากประตูหนึ่งไปประตู